สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะครับ โค้งสุดท้ายของปู่ขุนก็ว่าได้ครับเพราะว่ามื้อนี้วันที่15แล้วเนาะครับเนาะครับเพิ่นเพิ่งได้ส่งตัวเลขมาให้ครับ ชุดนี้เป็นชุดเต็มของปู่ขุนนะครับเด้อครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับตัวเลขงามๆมาทุกงวดครับ สำหรับชุดเต็มของปู่ขุนครับ อันนี้เป็นชุดเต็มครับงวดวันที่1กรกฎาคมครับ กรกฎาคม67แหละครับ ปู่ให้ไปที่มี เป็นหลักครับ หลัก2หลัก9หลัก6หลัก3ครับมีหลัก0หลัก7แหละครับ ทั้งหมดกับ6หลักของเพิ่นแหละครับ ผู้ใดมักหลักใดก็จับเอานะครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขของปู่กับแนวทางของปู่ก็เป็นเลขสูตรเลขคำนวณแหละครับครับสำหรับหลักของเพิ่น ก็มาครับชุดที่แล้วครับ เพิ่นให้ไปที่วิ่งงวดที่แล้วครับเพิ่นให้9ครับ ก็เข้า9เต็มๆเนาะครับเนาะก็มา9ครับ ครับเลขที่ออกก็89นะครับ เลขที่ออกงวดที่แล้ว ก็เลข ที่ออกงวดที่แล้วเนาะครับเนาะก็มี5 5 5 0 3 5 0 3แล้วก็8 9ครับสำหรับเลข2ตัวล่าง ครับขับมา50แล้วครับ สำหรับล่างของเพิ่นก็8 9กับเข้า9เต็มๆแล้วครับ สำหรับเลขวิ่งของปู่เด้อครับเด้อครับ ก็มีเป็นหลักเป็นหลักอยู่ครับผู้ใดมักหลักใดก็จับเอาเนาะครับเนาะครับ ก็เลขหลายตัวก็จริงครับ ครับพิจารณาเบิ่งครับสำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดก็ผ่านล่ะครับ ของปู่ก็มาหลัก3ของเพิ่นครับ เพิ่นให้มา30ล่ะครับ มันออกเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขก็03ปู่ให้มากับตัวนี้แหละครับ ครับ03 30 03เนี่ยครับ สำหรับหลัก0ปู่ให้ไปที่04 04กับ07ล่ะครับ04ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับเนาะ ครับถือว่าสูสีกันอยู่ครับ ตรงท้ายของปู่จับมา4ครับงวดที่แล้วครับ สีลงท้ายด้วย4หมดเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับงวดที่แล้วครับครับ ครับสำหรับชุดนี้ปู่ก็ให้มาแล้วครับ เป็นแนวทางเด้อครับเด้อครับ มาเป็นแนวทางเนาะครับเนาะครับพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดกับผ่านเด้อครับเด้อครับ เอามาเบิ่งชุด ไปชุดเต็มครับชุดเต็ม เอาชุดเต็มปู่ขุนเลยครับงวดนี้ครับ ชุดเต็ม ชุดเต็มครับวันที่16เนาะครับเนาะวันที่16วันที่16กรกฎาคม ครับก็67พ.ศ.ครับ ปู่ขุนนะครับเด้อครับสำหรับชุดเต็มปู่ขุน ครับสำหรับชุดเต็มปู่ขุนเพิ่นให้ไปที่ หลักห้าครับมีหลักห้านะครับเด้อครับ หลักห้าปู่ ก็มี58 58 51 51 54อันนี้เป็นหลักอยู่ครับ54แล้วก็57 57 50 53ครับ ตัวสุดท้ายปู53ครับ แล้วก็หลัก8เพิ่นให้ไป81ครับ81 81 84 84นะครับเด้อครับ84 87 87 80อันนี้เป็นหลัก8ครับ ตัวสุดท้าย ครับตัวสุดท้ายของปู่ขุน83ครับ ครับอันนี้เป็น50นะครับเด้อครับ50เป็น5005ครับ ตัวนี้ครับ เป็น50ครับสำหรับหลักหนึ่งครับหลักหนึ่ง หลักหนึ่งปูให้ไปที่14 14 17 14 17ครับแล้วก็10 10ปูกับมา ตัวสุดท้าย13ลงท้ายด้วย3ครับ สำหรับหลัก4ปูให้ไปที่47ครับ47 40 40 ตัวสุดท้าย 43 43 ครับลง 3 ครับ 70 ครับสำหรับหลัก7ครับ 70 73 ครับ หลักศูนย์ครับหลักศูนย์ ปู่ให้ไปที่03ครับ03ครับ ปู่ให้ไปที่03ครับสำหรับเลขวิ่งปู่ วิ่งลูดปู่ วิ่งไปที่ วิ่งครับเลขวิ่งปู่ไปที่0ครับ0ตัวเดียวครับ อันนี้เป็นปู่ขุนครับปู่ขุน ปู่ขุนพารวยล่ะครับ มืออื่นนะครับเด้อครับเป็นเลขรัฐบาลไทยครับ หาเบิ้งครับลอตเตอรี่ครับสนับสนุนรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ ครับ สำหรับตัวกลมของปู่ปู่กลมไปที่50ตัวนี้แหละครับตัวบ่อยากเห็นปานใดครับ แอบอยู่50นะครับนี่50แล้วก็87รัฐบาลชุดเต็ม งวดวันที่16ล่ะครับ แล้วก็มาที่10ครับเป็น10 40เป็นตัวรองครับ03เป็นตัวรอง70เป็นตัวรองครับเพราะว่าเพิ่นวิ่ง0เนาะครับเนาะครับเพิ่นมา0ครับ ครับ อันนี้เป็นรัฐบาลชุดเต็มนะครับเด้อครับตัวใหญ่ดีครับ ตัวมือกึ่งมือเก่งอยู่ ตัวอ้วน ครับ ครับงามๆเด้อครับเด้อเอามาตอนมาฝาก FC สุผู้สุคนอันนี้เป็นชุดเต็มของปู่ขุนครับสำหรับเลขวิ่งปู่วิ่งไปที่0ครับ ตัวกลมเด่นของปู่ก็มี50 10 87นะครับ87 87 กลุ่มเด่น 87 นะครับเด้อครับ กลุ่มเด่นของปู่ 10 50 70 เป็นตัวรอง 03 เป็นตัวรองครับ ครับ ครับ งามๆ นะครับเนาะ เอามาต้อนมาฝาก FC สู่ผู้สู่คน เอาแคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับเลขปู่ขุนชุดเต็มนะครับเด้อครับ เอาไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวยครับ งวดวันที่ 16 แล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อครับ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ